เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้า Mitsubishi Lancer นะครับ คันนี้สภาพสวยนะครับ รถปี 97 ครับ เกียร์ Auto สีน้ำตาลทองครับ เครื่อง 1,500 cc ครับเบนซินล้วน รถใช้ระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้า มีเครื่องเสียงจอสัมผัส Pioneer ครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ Bluetooth ได้นะครับ พร้อมไมค์ด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดนะครับ เบาะผ้าไม่ขาดครับ เครื่องดีเร่งแรงครับ เกียร์เข้านิ่มๆ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ภายในสะอาดล้อแม็กขอบ 16 พร้อมกับยางอะไหล่แม่แรงครบๆครับ สีสันภายนอกก็ 80% เลยนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ ก็มีกันทุกคันนะครับ เรื่องริ้วรอยนะครับ แม็กสวยยางดอกดีครับคันนี้มีประกันชั้น 3 ให้ด้วยนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ ภาษี 65 นะครับ เมษา 65 ราคา 55,000 บาทนะครับ ราคานี้พร้อมกับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับ เช็คระบบเครื่องเสียงให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็เสียงก็มีสายไฟหลุดนะครับ เครื่องเสียง เดี๋ยวเจ้าของมาเช็คให้นะครับ เช็คระบบไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ กระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้านะครับ ราคาต่อรองกันได้ครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม พิกัดดูรถอยู่ที่นวมินทร์นะครับ สนใจไปดูทดลองขับได้เลยนะครับโทรนัดกับเจ้าของได้เลยครับ หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ นี่ครับแม็กสวยครับยางดอกดี ยางอะไหล่แม่แรงมีครบๆครับอ่างเรียบๆนะครับ ไม่มีรอยชนรอยซ่อมนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ก็สภาพเดิมๆครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เบาะผ้า นี่นะครับ สะอาดทั้งหน้าหลังเลยครับ หน้าต่างไฟฟ้า4บานนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ